หุ้น ADOBE นะครับ ซึ่งตัว ADOBE เองอ่ะไม่มีเงินปันผลนะครับจะ สายซิ่งเลยล่ะนะสายซิ่งเรามาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าจุดที่เขาร่วงลงนะครับ ก็คือจุดที่เทขายนั่นแหละนะครับ high นะครับตัวนี้คือ high ที่มันสูงกว่านั่นก็คือ run trend ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โซนนี้มันก็เลยเป็นโซนที่เขาต้องเทขายแล้วนะครับ มาโซนที่มันเป็น 78.6 ประมาณนะ โดยประมาณมันอาจจะขึ้นไป 80 90 ประมาณนี้นะครับ เป็น DT merger ซึ่งไอ้กราฟที่มันมีการ reject นั่นแหละนะครับ ก็คือมันมีการเทขายตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ คือทำ high ที่สูงกว่า high เนี่ยคือทำได้ค่อนข้างน้อยนะครับ และ เขาเรียกว่ามันมีการกดเทขายก่อนหน้านั้น ก็คือมันกดลงต่ำมากๆ ภายในเวลา1 2 3 สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์เนี่ยนะครับ สามารถกดลงไปต่ำมากๆ ซึ่ง <coughs> เราดูจากฝั่งซ้ายเนี่ย กี่สัปดาห์นะ เป็นหลายสัปดาห์เลยแหละนะกว่าที่เขาจะพยุงขึ้นได้ดังนั้น เวลาที่กราฟมันพุ่งขึ้นมาน่ะ มันคงระยะมันคงไปไม่ไกลมากนะครับเพราะถูกเทขายนั่นเองนะครับ มันก็เกิดการ reject ตรงนี้เกิดการ CHoCH นั่นเอง การ CHoCH หมายความว่า มันมีแรงเทขายต่อเนื่องมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ พอ CHoCH เสร็จไม่รอย้อนแล้วนะไม่รอย้อนคือทุบลงมาเรื่อยๆนะครับ จุด เราจะสังเกตจุดนี้นะจุดนี้ <coughs> ที่มา test เส้น200ในสัปดาห์เนี่ย ก็คือมาทำลาย base เรียบร้อยหรือ wedge pattern เนี่ย wedge ก็คือการไปต่อนั่นเองนะครับ ว่าจะไปต่อหรือจะ ลงปรากฏว่าไปต่อนั่นเอง คราวนี้เขาก็เลยมาทำลายโครงสร้างโซนนี้นะครับแล้ว POI sell โซนนี้ทำลายโครงสร้างหมดเลย <coughs> นะครับทำลายโครงสร้างหมดเลย ซึ่งมันก็เลยถูกเทขายแต่ข้างบนนี่เองนะครับ ดังนั้นเราจะมาหาจุดเข้าซื้อกันนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาทำ high ที่ต่ำลงเนี่ยมีโอกาสเทขายต่อนะครับ มีโอกาสเทขายต่อ นอกจากจะต้องรอเป็น PA buy ในแนวรับ รายสัปดาห์ week นั่นเองนะครับ จุดที่หนึ่งที่เราจะมองก็คือจุดนี้นะ507นะครับ จุดที่มันเป็น DB นะ double bottom DB ซึ่งจะวิ่งราคาขึ้นไปต่อ เราจะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น equal high นะครับ แล้วมี DB ส่งกราฟขึ้นไปต่อเนี่ย ตัวนี้เราจะ buy DCA กันนะครับ buy ตั้งแต่โซนนี้ DCA แล้วก็โซนล่างเลย โซนที่เป็น base นั่นเองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นการ BOS นะ BOS ก็คือเทขายลงนะครับ แล้วก็มีการไต่ราคาขึ้นขึ้นไปทำลายโครงสร้างที่กราฟอยู่ในบอร์ดตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ตรงนี้มันเป็น base นะ base ก็คือไปต่อนะโซนที่เป็น base นั่นเองนะครับ base ตรงนี้ที่อดีตเขา lower high นะ lower high 1 lower high 2ได้นั่นเองนะครับจุดนี้เป็นจุด buy นะครับ จุดที่เราจะขึ้นตรงนี้นะแต่การตกลดก็คือ507นะครับแล้วก็ช้อนตรงนี้อีกทีนึงถ้ามันยังไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนโซนนะครับโซนที่เป็น PA buy นะครับ PA buy เราจะสังเกตเห็นว่าโซนนี้นะทั้งโซนนะครับ PA buy week นะครับ สามารถ rally base ขึ้นไปนะครับ ไปทำลายโครงสร้าง Sell หมดเลย sell 1 sell 2 sell 3 sell 4 sell 5ก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นจุดนี้มันต้องมีราคา buy คงค้างนะครับเขาไม่อยากให้ร่วง ถ้าร่วงลงก็คือ มันมีผลต่อ ADOBE แน่นอนนะครับ มีผลต่อ ADOBE แน่นอนจุดนี้นะ เราก็ต้องระวังไว้หมดแหละ1 2และ3นะครับ การตกรถช้อน DCA นะครับถ้ามาตรงนี้คือเศรษฐกิจมันแย่แล้วมันแย่แล้วล่ะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทาง ADOBE เองเขาก็ต้องพัฒนานะ พัฒนาให้ทันค่ายอื่น AI ค่ายอื่นนั่นเองนะครับยังไงเราก็ต้องพึ่งพาเขาแล้วก็อย่างหุ้นMeta Platform เนี่ยอะไรเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งพา ADOBE นะ